โอ้ยชาร์จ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 ้แน nah. ่นอนัน่นันาไมเหมือนมีเพื่อนเาขอลยอปบนคนขออนขอเลยขอเลยเพนเฮ้ยลไอู้แตกรรอยไอ้เียสนแตก อ่ะตั้งตู้หน่อยตั้งตู้หน่อยเนมเกิมันเป็นิบเลยตั้งตู้หน่อยเนมเอ็มหตกเอ็มหตกจุดเกิดเอ็มหนึ่งตกจุดเิดไอ้าาาเก็บตั้งหนยเอ็มหตกเอ็มหตกทนี้อยู่ไเก็บไรไว้เก็บไไว้เก็บไรหน่อยใครเอาเอ็มหไปอ่ะาเอ็มหนึ่อ่ะอันนี้ผมแตกต่อไม้ว่ะตู้ที่ผมใครเอาไปอ่ะอันนี้เงียบเลยอันนี้เงียบเลย้ใครเอาเอ็มหนึ่งไปวะมันเก็บไปอ่ะไปเก็บไปตัวนี้อันน สามแทนเราดวไม่ไม่ปมนไรไม่ไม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 ่ไม่โอ้พี่โอ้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 อ้โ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 อ้้โอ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 ้้โอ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 ้โ้โอ้โอ้โ้โอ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 อ้โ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 โอโอโอ ได้เอ็มหนึ่งดีใจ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 ได้เอ็มงเฮ้ยที่เหลตัดตตัวเกิดดีตัดตัวเกิดได้มาดิได้เอพี่ได้เอ็มหนเข้าต้เยนะตาตายตายตาตายตัวนตายตู้ตไหนไปแอคือยืซกไม้ก่อนยืซกไม้ยืดซากไม้ให้ได้ตัวยังตายตายตายตัวอยู่กัได้าไหพวกเราันไปช่วยมาผมมาผมมาผมชุดมดันตายตายตายตาอีกไปพี่จะเก็บอยู่แล้วก่อนมึงรู้ปะไปด้วย เยมน pues er ัจอกันครับเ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 จอกันครับทุกคนเจอกันครับเดี๋ยวนี้มันเป็นเป้าหนี้กันครับ disconnected อะไรก็ขึ้นให้หมดไม่เป็นไรมันปะจะปิงแล้วเออมันเยอะมันเยอะมันเยอะมาเลยรีบมารีบมา

อังเลสเจ็บมากไล่ไล er> ่ไล okay, ่ไล yeah. ่ไล oh, okay, ้ไ no ล่ไลงโดน้สุดสุดสุสไลสไสไล่เก้บม่ก็ม่ขาวก็แม่ขาวตีเลียวก็แม่ขาวตีเลี้ยไล่ไล่ไล่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเตลูตอ ถยไม่ได้ายไม่ได้ถายไม่ได้เหรอตายดองายดื้่่ายนึ้อเวียดต้ไม่ลยอยกระด้างกัะข้างหนุข้อุ้ยนวีเยลงเข้าเข้าอยู่อยู่เกมันเหลังอะเพื่อนบ้านไม่มีเลยนะไม่ไ้ที่ดมันจะปีนไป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 ไไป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 ไไปไปไปไไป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  เมื ung, ่อกี้พี่วอนเมื่อกี้ผมได้ผมไปเก็บมาได้เท็หนึ่งไงผมยิงมันแตกไงนนผมนนีเยอะนะระวังนะตายตายอีกาไอ้พดีอ่ะแกเซตพี่่ี่ จ้ไอ้พ oh, oh ี <kind abonn és> ่ไ่รอ่วยอยู่มาขออยู่เติมเติมเติมพี่ดียเติมพีดยโอ้โหเียไีความแตกไได้ลงพีดีเยอะพีดีเยอะู่่พี่ปุ่นพี่ปุ่นพี่ปุ่นอยคอรอดเลยพี่ของมาพี่ของมาอ่รแยกวะปีไหมโอเคโอเคนอนลยไปดักห้องเล็กหน่อยไปดักห้องเล็กหน่อยห้องเล็กห่อยก

ได้ไหมเอ้ยไว้้ยเย

เ้นอฝั่งอูทำโรงพยาบเลยถ้าสงชั้นทาแล้วอะหลังบ้านหลังทโรงาบาลเลยทโรงพาบลเลยทำโรงพยาบาลเลยไตเยอะตเยอะตเยอะอันี้เกิดเต็มแล้วโรงาโรงนาบานเดียเ็บมามันเล่นนะดันมาดันมาีอาร์เซนอดันมา

วัเดเมหมดอย่าหมดอย่าดนไหมอย่าดูไหมหมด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 หไดใครอยู่ในอู่แตกจนเลยรู้หจะตายใครอยู่ใครอยู่ในอู่อะรยมในอู่อะผมขบไปในอู่ได้ปะผมขในอู่ได้ปะแบบที่หมดหมด ปีิมอนเก็บเล่ไปเลยไอ้เจถอยมาโอ้โไอ้เจ้นยตายเาเมอไอ้เจ้ลงมาแคมไว้ก่อนนะลงมาแคมไว้ก่อนโอ้โหเฮียเกิดเดจัเลยนะตรออะไรโอ้โหเราตาตายหนึ่งเราตาย่

อยูโฟนจะอยู่นบ้านไอเยี่เรียกจะหมดน้าบ้านสตัวอุ้ยโถีตัวเดเหรอสิ่งเจ็บสิ่งเจ็บอยู่ังบ้านะสปิงอ่ะเอ๊ะมันจะดีขึ้นไ่ม